สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าของ โตโต อิสะนะครับซึ่งมันจะอยู่ในเขตของหอคอยแฝดนะครับเนี่ยหอคอยแฝดอยู่ตรงนี้แล้วก็ไอศาลเจ้าเนี้ยมันจะอยู่ในแม่น้ำนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นก้อนหินบังไว้หมดเลยนะครับเราก็ต้องระเบิดหินก่อนนะฮะถึงจะเข้ามาได้แล้วก็ศาลเจ้านี้ผมเคยผ่านไปแล้วนะฮะก็อันนี้อัดคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้ามา ดูด้านในกันนะครับ ที่นี่อ๋อใช้ตัวเซ็นเซอร์นะครับใช้จอยไจโรนะฮะก็เนี่ยค่อยๆปรับนี่ฮะอันนี้เราจะมีหีบก่อนเอาหีบก่อนนะฮะ โอเค ไอศาลเจ้าที่ใช้ไจโรเซนเซอร์เนี่ยมีไม่เยอะนะฮะมีไม่เยอะ แต่แม่งบางอันแม่งก็ยาก <laughs> บางอันแม่งหัวร้อน โอเคต่อไปนะฮะ อันนี้ก็เรียง อ๋ออันนี้สลับ โอ้ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> เอาใหม่ใหม่ ต้องหมุนจอยโอเค เฮ้ย โอเคกดซ้ำ กด X <laughs> แล้วก็ไป แล้วก็ อันถัดมานะฮะ อันถัดมาอันนี้จะ ยากเล็กน้อยก่อนอื่นเลยเราต้องหาหีบก่อนนี่ฮะอันนี้หีบนี้บังคับต้องเอานะฮะ หมุนจอยก่อน กลับมา ได้ไหมโอเค น่าจะได้ นะครับเราต้องเอาหีบก่อนเพราะว่าหีบนี้จะมีกุญแจนะครับหมุนยังไงก็ได้ให้หีบมันมาหาเรา <laughs> เนี่ยสมมติผมเก็บใหม่เก็บแล้วนะเก็บแล้วเราก็ถ้าสมมุติว่าหมุนไม่ได้ทรงนี้เราก็กระโดดลงไปข้างล่างนะครับไปจุดตรงนั้นใหม่เนี่ยมาจุดตรงกลางใหม่นะครับแต่ถ้าได้ทรงนี้แบบผมก็วิ่งกลับมาได้เลย นี่ครับ โอเค ต่อไปก็หมุนให้ได้อีกทรงหนึ่งนะฮะ เราจะเห็นบันได โอเคบันไดมาแล้ว เนี่ย ประมาณ เอาบันไดเอียงวะดิ โอเค น่าจะได้แล้วอ่ะคิดว่าน่าจะได้นะเดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวดูก่อน โอเค ได้ปะวะไอ้ตรงนี้ต่ำไปไม่ได้อย่างนี้ตกอย่างนี้น่าจะไม่ได้ ได้ปะเอ้ยได้ดิ <laughs> ไม่ได้ครับต้องสูงอีกนิดนึง ต้องเชิด ข้างในสูงขึ้น โอเค เอาใหม่ เนี่ยบางอันก็ง่ายบางอันก็ยาก เอาเฮ้ย ต้องปรับจอยใหม่ บันไดเอียงมาดิ เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะได้ โอเคปรับให้มันเอียงขึ้นมาละ <laughs> ไม่ค่อยสวยนะฮะ แต่ว่าได้ครับได้อยู่เนี่ย โอเคนะฮะเราก็ใช้กุญแจเปิดประตูแล้วก็เข้ามาด้านในกันนะฮะนี่ครับแค่นั้นเองนะฮะ โอเคผ่านแล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วผมก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับนะฮะเมื่อเราผ่านหลายๆอันแล้วไปแลก stamina ไปแลกหัวใจปุ๊บเกมมันจะง่ายขึ้นนะครับสมัยเล่นแรกๆหัวร้อนเช่นกันฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย